เขาได้บอกนะฮะว่า ESA เนี่ยเป็นหน่วยงานที่ไม่ได้ทุนหนาเท่ากับ NASA คือทั้งสหภาพยุโรปเนี่ยฮะเขาให้งบมารวมกันแค่ 1 ใน 3 ของที่ NASA ได้ต่อปีเท่านั้นเอง แต่เขาเป็นคนที่วาง position เก่งมากเลยฮะ คือในเมื่อเขามองว่าเนี่ยตัวเองไม่สามารถเป็นหัวหลักในการที่จะสร้างยานอวกาศลำใหญ่ๆ ไปสู่ดาวดวงอื่นได้ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาทำได้เนี่ยฮะคือเขามีอำนาจในการต่อรองเจรจาฮะในเมื่อเขาเป็นตัวแทนของฝั่งยุโรปแล้วเนี่ย สิ่งที่เขาทำได้คือเขามีอำนาจในการไปคุยกับบริษัทที่อยู่ในภาคยุโรป หรือไปคุยกับหน่วยงานอวกาศของประเทศอื่น ๆ ที่สามารถทำให้ติดต่อแล้วเขาสามารถไปเป็น part หนึ่งที่สำคัญได้ครับ
Welcome, Airbus and ESA is very happy to have you here at the Airbus Bremen site here in Germany. Originally, we planned to have this event in person to gather all the people from ESA and Airbus here in our Cleanroom. However, due to COVID reason, you probably understand that not everybody has been able to travel, and due to restriction, we have to keep distances and so on. And that's why we decided to put on a virtual show. But nevertheless, we put on a show, I can promise you that.
พาเราไปทัวร์ในห้อง Cleanroom ของ Airbus เนาะสิ่งที่อยู่ข้างในเนี่ยก็คือ ESM 2 และ ESM 3 ที่จะถูกใช้ใน Artemis 2 และ Artemis 3 ตามลำดับฮะแล้วถามว่า ESM 1 หายไปไหน ESM 1 เนี่ยก็คือได้ถูกจัดส่งไปที่สหรัฐอเมริกาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ ต่อไปก็คือมันจะถูกนำไปทดสอบก่อนที่จะนำไปประกอบกับชิ้นส่วนอื่นๆ ของโครงการ Artemis 1 ต่อไปฮะ ESM หรือว่า European Service Module เป็น part หนึ่งที่สำคัญมาก ๆ ในยานอวกาศที่จะถูกใช้ในโครงการ Artemis เพื่อนำพามนุษย์คนต่อไปไปสู่ดวงจันทร์ครับ โดย part CM ของ Orion เนี่ยจะถูกสร้างขึ้นโดยสหรัฐอเมริกาครับ ส่วน part SM เนี่ยจะถูกสร้างขึ้นโดย ESA หรือองค์การอวกาศยุโรป ร่วมมือกับ Airbus แบบที่เราพูดถึงตอนต้นคลิปมาแล้วฮะ
The European Service Module is a heritage of ATV, which you can easily recognize if you look to the X-shaped solar panels. And therefore, I'm very happy that this one is now realized, and we must say it's also because the Americans have a trust in us. We are on the critical path for the SLS system. The service module is important. Without the service module, SLS will not fly. Without the service module, Orion will not bring astronauts to the Lunar Gateway or to the Moon. And therefore, with this contract, which will be signed today, a value of something like 650 million euros, and with participation from 9 ESA member states, is a very important step into that direction. And we hope by that we will bring astronauts not only to ISS, but also to the Lunar Gateway, and also to the surface of the moon. So thank you very much that we have the opportunity today.
โอเค แล้วหลังจากที่เขาพา Virtual Tour Cleanroom เสร็จแล้วเนี่ย ก็เราก็ได้เข้าไปใน Google Meet ที่เป็น Press Conference ของเขาต่อฮะ และสิ่งที่เราเข้าไปเจอเนี่ยก็คือ โห คนที่อยู่ใน Press Conference ก็คือ หัวหน้าของ ESA แล้วก็หัวหน้าแล้วก็ Specialist ต่างๆ ของทั้ง ESA แล้วก็ Airbus เลย นอกจากนี้ก็ยังมีนักบินอวกาศที่เป็นนักบินอวกาศของยุโรปด้วยนะคะ ใน part นี้เนี่ยเขาก็จะเปิดโอกาสให้สื่อได้เข้าไปถามคำถามที่ตัวเองอยากถามฮะ เราก็ได้ไปถามคำถามเกี่ยวกับเรื่อง space democratization ฮะ หรือว่า ในอนาคตเนี่ยเขามองว่าภาคธุรกิจแล้วก็หน่วยงานอื่นๆเนี่ยจะมีบทบาทกับการสำรวจอวกาศอย่างไรบ้าง เพราะว่าเราก็ได้เห็นแล้วนะฮะว่าในปัจจุบันเนี่ย งานด้านอวกาศไม่ได้ถูกทำแค่โดยหน่วยงานรัฐเพียงหน่วยงานเดียว ของประเทศเดียวอีกต่อไปแล้ว มันไม่ใช่เมื่อ 50 ปีที่แล้วที่ NASA จะคุมทุกอย่างแล้วไปสั่ง Boeing หรือสั่ง MIT หรือสั่ง lab ต่างๆ ให้ผลิตงานให้ NASA แต่มันจะเป็นการร่วมมือของทั้งภาครัฐและภาคเอกชนจากหลาย ๆ ประเทศฮะ ซึ่งคำตอบของเขาก็น่าสนใจมากเลยฮะ คือเขาก็เกริ่นบอกว่า เออ เราก็เป็นชาวยุโรป เพราะฉะนั้น งานด้านอวกาศของเราเนี่ยมันก็ถูก drive ด้วยภาคธุรกิจอยู่แล้ว เขาได้บอกนะฮะว่า ESA เนี่ยเป็นหน่วยงานที่ไม่ได้ทุนหนาเท่ากับ NASA คือทั้งสหภาพยุโรปเนี่ยฮะเขาให้งบมารวมกันแค่1ใน3ของที่ NASA ได้ต่อปีเท่านั้นเอง สิ่งที่เขาทำได้คือเขามีอำนาจในการไปคุยกับบริษัทที่อยู่ในภาคยุโรป หรือไปคุยกับหน่วยงานอวกาศของประเทศอื่น ๆ ที่สามารถทำให้ติดต่อแล้วเขาสามารถไปเป็น part หนึ่งที่สำคัญได้ฮะ ก็จะเป็นเคสเดียวกับแคนาดาที่เขาก็ไม่ได้ผลิตยานอวกาศเอง แต่ว่าอย่างเช่นในสถานีอวกาศนานาชาติก็มีแขนกลชื่อ Canadarm 2ที่ถูกใช้บนสถานีอวกาศนานาชาติ หรือได้มีนักบินอวกาศ จากแคนาดาหลาย ๆ คนขึ้นไปบนสถานีอวกาศนานาชาติและในปัจจุบันเหมือนกัน โดยทีมงานของเรานะฮะก็รู้สึกประทับใจกับ งานครั้งนี้ของ ESA กับ Airbus มากเลยฮะ เพราะว่าอย่างแรกเลยเนี่ยคือเราได้เห็นว่าเขาได้ให้ความสนใจกับเรื่องประชาสัมพันธ์กับสื่อมวลชนต่างๆ มากเลย ก็คือมีการตอบคำถามแบบจริงจังที่ไม่ได้ตอบคำถามแบบส่งไปทีหลาย ๆ ข้อนะฮะ ก็คือเราคนที่มาตอบคำถามเนี่ยก็ไม่ได้เป็นแค่ Public Relation หรือว่าเป็นแค่คนที่แบบมีงานด้านนี้ แต่ว่าเขาเนี่ยเอาผู้เชี่ยวชาญจริง ๆ หลาย ๆ คนมาตอบคำถาม ซึ่งทำให้เราได้คำตอบเชิงลึกจากหลาย ๆ แง่มุม part ที่เป็น part เทคนิคแล้วก็ part ที่เป็น part เรื่องการบริหารงานเลยฮะ อย่างที่สองเลยเนี่ยคือเราประทับใจกับ position ของ Airbus แล้วก็ ESA มาก ๆ คือ จากคำถามสุดท้ายที่เราถามไปเรื่อง Space Democratization เนี่ยฮะทำให้เรารู้ว่าESA เนี่ยเป็นหน่วยงานอวกาศที่วางตัวดีมาก ๆ เลยหน่วยงานหนึ่ง และ ผมก็เชื่อว่าจาก position นี้ของเขาแล้วก็ของ Airbus เนี่ยฮะ เราจะได้เห็นสิ่งที่น่าสนใจมาก ๆ ในอนาคตต่อไป จากที่เรื่องของ Space Democratization เนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่ ดูเหมือนจะเป็นเทรนด์ในปัจจุบันไปแล้วที่หลาย ๆ ฝ่ายเนี่ยเขาจะเข้ามามีส่วนร่วมกับด้านอวกาศมากยิ่งขึ้น ก็ด้วยความที่ ESA เนี่ยเขาเป็นหน่วยงานที่ทั้ง คุยกับหน่วยงานอวกาศหลาย ๆ ประเทศอยู่แล้ว แล้วก็ภาคเอกชนหลาย ๆ ประเทศแล้วเนี่ยทำให้เราเชื่อได้ว่าเมื่อจนถึงจุดหนึ่งเนี่ยที่งานด้านอวกาศของภาคเอกชนโตขึ้นเนี่ยเขาจะเป็นหน่วยงานที่สามารถคุมแล้วก็ handle งานด้านนี้ได้ดีมาก ๆ เลยหน่วยงานหนึ่งฮะ